แพทย์หญิงชนิสา อินทชิต ผู้ช่วยผู้อำนวยการ และหัวหน้าคณะทำงานเวชศาสตร์จีโนมโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา ในนามของคณะผู้จัดงานขอรายงานการจัดประชุมในครั้งนี้ การพัฒนาเทคโนโลยีจีโนมเป็นก้าวสำคัญของการแพทย์ยุคใหม่ โดยนำข้อมูลพันธุกรรมมาใช้ในการดูแลรักษาและป้องกันโรคอย่างแม่นยำ
พวกเราน่าจะได้ยินอยู่แล้วว่าเรื่องของ genomic เป็นเรื่องที่ ได้รับความนิยม ในวันนี้เองด้วยความร่วมมือจากทาง mHealth ทำให้พวกเราได้สามารถรวบรวมวิทยากรที่ทรงคุณวุฒิและก็มีชื่อเสียงแถวหน้าในประเทศไทย ได้มาให้ความรู้กับทุกท่านในวันนี้
เราเหมือนกับเราเข้ามาอยู่ใน genomic era แล้วนะครับถ้า genomic era เนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็จะรู้ว่าวิธีการรักษาเป็นยังไง
ศูนย์ความก้าวหน้าด้านชีววิทยาศาสตร์ของประเทศไทย หรือ THeMIS นะครับ การวาง Facility Infrastructure พื้นฐานของประเทศ เพื่อรองรับงานทางด้าน Pharmacogenomics
ว่าการใช้ genome technology เนี่ยมันมีความแพร่หลายแล้วก็มีความก้าวหน้าเยอะมาก แล้วก็ไปทำ staging procedure X-ray MRI PET scan แล้วก็ดูว่าตกลงคนไข้เป็น cancer อะไร stage ไหน แล้วก็วางแผนการรักษา
หรือจริงๆในผู้ชายถ้าวินิจฉัยได้เมื่อไหร่เนี่ยแนวโน้มก็คืออยากให้ treat เลยก็คือทำด้วยปัจจุบันก็คือมี enzyme replacement therapy ต่างๆนานาก็มีคนไข้ได้รับการใช้ยา enzyme replacement therapy
ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งในทางโรคหัวใจก็จะเป็นโรคที่ใช้หลาย ๆ ยีนมาร่วมกันแล้วทำให้เกิดโรค โรคหัวใจส่วนใหญ่ที่เรารู้จักกันอยู่ในกลุ่มนี้คือหมดเลยนะครับอย่างเช่น
เรามารู้จักคำนิยามของคำว่าการให้คำปรึกษาทางพันธุศาสตร์กันก่อนนะคะ
ในด้านของการให้คำปรึกษาทางพันธุศาสตร์เนี่ย จำได้ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่า genetic เข้ามาในชีวิตเราเมื่อไหร่บางทีเราพูดไปว่าเราจะตรวจทาลัสซีเมียนะคะ เขาก็จะทำหน้างงมากเลยไม่เข้าใจ
อนาคตก็จะเริ่มในการรักษาใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากว่า genetic มีความหลากหลายนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องใหม่
ด้านนอกมันยัง
ขณะนี้มันเป็นเรื่องของการตรวจที่เป็น
ว่าการป้องกันไปยังคนจริงๆ ประชาชนคนไทยจริงที่ จะทำให้เกิด impact ต่อประเทศด้วย